สบายดียามเช้าทุกคนของ <coughs> เจ็บคอ สบายดียามเช้าทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษานะทุกคน ตื่นมานึ่งข้าวก่อน นี่ <coughs> เจ็บคอ ตื่นแต่เช้านะทุกคนเอ้ย อากาศเย็นๆ นึ่งข้าวกันเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องเก๋ว่าจะลงวัดบ้านนาเด้อทุกคน แต่ว่า <coughs> พระเพิ่นบ่อยู่ ยาคูเพิ่นบ่อยู่เนาะ เลยสิถามเบิ่งบ้านแต่ว่าย่าเพิ่นอยู่บ่ คันอยู่ก็ว่าจะลงอยู่ทุกคน แต่บ้านนาเด้อลงบ่ได้ ยังแต่โจ ย่าเพิ่นบ่อยู่ ว่าเพิ่นไปโฮมจักว่าแต่แหละ ถามอีแม่เมื่อวานนี้ ก็เลยบ่ได้ลงอยู่วัดบ้านนาเด้อ ดังฟืนทุกคน โดนฟืน มีกับไข่ ที่เฮาสิเอ็ดแบบเป็นอันดังไฟทุกคนเนาะ เป็นอันออยไฟ เจ๊ไข่ โอ้ เพราะอันยาคูบ้านแต่เพิ่นอยู่วัดอยู่บ่พอ
บ่แล้ว ทางซิ่วไปแล้ว
อ๋อ ไปเมิดบ่บ้านแต่บ้านนาเด้อกะ
ยังเขาจะโจแล้วเลย
แสดงว่าบ่ได้ลงวัดเนาะ
ลงก็โจแล้ว
อ๋อ แบบตักบาตรนะ เพิ่นเฮ็ดเป็นบ่ซะ
ตักบาตรซิ่ว
โจน้อย
มื้ออื่นพุ้น บุญมื้อแลงเด้อบ้านเฮา
หืม
บุญมื้อแลงบ้านเฮา
แต่เทศน์นะ
บุญเทศน์มื้อแลง
มีเทศน์มื้อแลงบ่ แสดงว่ายามเช้านี่บ่ได้อันนั้น นี่โจบ่ได้ลง เพราะว่าเมื่อเพิ่นมาอยู่เนี่ยโจกับเพิ่นอันเอ็ดบ่เป็นได้ซะ นี่แหละดังไฟมันค่อยปกติ มื้อหน้าเพิ่นสิจะแม่น โอ้โห อ๋อ นี่เฮาก็บ่ได้มันเต็มแล้วมันเนาะ เอาไว้ทางเทิงก่อน แล้วจะประกาศไว้ลุงจ้านี่
จะหันจะเฮ็ดว่าคุ้มเฮานี่ ไปมีเขา มีเขาคนเลย จับ
ก็อย่าไปเบิ่งแนวกินก็บ่มี
เอ๊ะ
แนวกินก็บ่มีเนาะ ถ้าเฮาก่อนบ่สิไปพร้อม น้องเกก็ค้างหม้อข้าวแล้วละจ้า บัดนี้สิไปเบิ่งตลาดกับอีพ่อกันต่อเนาะทุกคนเนาะ เฮ้อเอื้อยน้ำเบิ่งโหดข้าวมันสุกแล้วก็เฮ้อเพิ่นซาย นี่ก็กำลังขับรถนี่ ซิ่งเท่าใดคุณพ่อกะ น้องเกกะซ้อนไปนำเนาะ ไปเบิ่งแนวกินว่าสิมีเหลือแหน่บ่ทุกคนเอ้ย บ่ไปซื้อผัดบ่มีทุกคนเอ้ย มื้อนี้กะเบิ่ง ก็เลยไปเลาะตลาดเบิ่ง เพราะว่ามันเป็นวันตลาด ถือวันพฤหัสเนาะทุกคนเนาะ ตลาดเมืองเฮาสิมีอยู่สองมื้อ ก็คือวันจันทร์กับวันพฤหัสจ้า นี่ก็หากะตื่นนอนแกะหูขี้ตาอยู่ทุกคน <laughs> ยังบ่ทันได้โซยหน้าเพชรไปเลยซะเนาะ ไปเลาะตลาดเลย
รถไปรถมา
ก็มีเนาะพี่ๆเนาะ ตอนนี้ก็พอดี 6 โมงปลายๆเนี่ย พอดีอากาศเย็นๆ ขับรถยามเช้าวันนี้นะคือแบบมาฮับอากาศสดชื่นแฮงเนาะทุกคนเนาะ รถก็สิกายไปกายมาแน่แหละ นี่บรรยากาศตอนเช้าอยู่บ้านเฮากะคือแบบสดชื่น ฮับลมฮับธรรมชาติสุดๆเลยจ้าทุกคน พร้อมกับตะเว็นกำลังสิขึ้นเนาะทุกคนเนาะ แดดก็ยังบ่ทันแดด ตอนนี้นะบรรยากาศดีสุดๆไปเลย นี่ก็ยังบ่ฮอดเท่าปานนี้จ้าพี่ๆ นี่น้องเก๋สิเฮอเบิ่งทางหลังน้องเก๋เด้อ ทางนี้ก็สิเป็นอันข้าวเพิ่นอันนั้นเพิ่นเกี่ยวแล้วนะทุกคน เพิ่นก็เฮ็ดฟ้อนเกี่ยว มีทั้งข้าวโตเหลืองแน่ แล้วก็ข้าวโตเขียวนำแน่เนาะทุกคนเนาะ มีแต่ทางแคมทางนี่เพิ่นเกี่ยวแล้ว ยังแต่หน้าน้องเก๋
และเฮาก็คือสิฮอดตลาดแล้วจ้าทุกคน แต่ยังบ่ทันฮอดเนาะ มาแวะเบิ่งฮ้านนี้ก่อน อีพ่อเอาไก่มาอยู่ประมาณสามโตทุกคนเลย เนื่องจากว่าเฮาบ่มีเงินมาตลาดซื้อแนวกินนะ ก็เลยเอาอันไก่มาแลกเอาเงิน แล้วก็เพื่อไปจับจ่ายใช้สอยซื้อกินหั้นนะทุกคน พอได้แก้ได้คาดหั้นแหละ แต่ว่ากะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลวันพระอยู่ทุกคน แต่ว่าก็เอามาขายแต่บ่ได้หาทุกคน นี่ก็มาเฮอแม่ค้าแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้ราคาเท่าเลอเนาะ มันก็จำเป็นทุกคน แต่คันเฮาบ่จับมาขาย เฮาก็บ่มีแนวซื้ออยู่ซื้อกิน พอได้ซื้อเกลือแป้งนัวมาเผ็ดปลาแดกนะทุกคนเนาะ แม่ค้าเพิ่นก็จับขึ้นเบิ่งอยู่จ้า ไก่ตัวนี้จักราคาเท่าเลอ มาเบิ่งนำกันเนาะ
โต 50
50 นี่
สามตัวนี้นะ 50
150,000 สามโตนั่นบ่แม่นสามโต 50
ย้อนว่า ตัวละ 50 เออ มันก็เป็นราคาอยู่เด้อเนาะ
ตัว
ตัวละ50,000ขายนะ ฮะตัวน้อยๆนึง ถือว่าเป็นราคาอยู่เลยพอ ตอนนี้มาฮอดตลาดแล้วเด้อทุกคน คนก็ย่อยๆอยู่เนาะตลาดเช้าของวันพฤหัสตลาดนัดมีวันจันทร์กับวันพฤหัสจ้า มีทางแม่เฒ่าเพิ่นขายห้ามนำเนาะ มาเบิ่งแนวอยู่แนวกินมื้อนี้นะทุกคน มาเบิ่งเตาะกันทุกคน อันนี้พันเส้นบ่สาว
แม่น
มัดเท่าเลยนะ
มันละแสน
อ๋อ อันนี้นะ สองมัดนั่นบ่ มัดละพันเส้นทุกคน อันนี้ก็200,000บ่สองมัดเลยนะ
แต่อยู่
เตาะมัดข้าว เป็นมาขายอยู่ตลาด พันเตาะทุกคนยาวคักอะไรเนาะ
แม่นแล้ว
มัดได้มัดเยอะค่ะคน ขอบเจอเด้อเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อน เลาะตลาดเบิ่งทุกคนนะคนขาย ปลาเอ็นบ่นี้นะ โอ้ย ปลาไหลปลาไหลหรือว่าปลาเอ็น เห็นคนเลอะอยู่นะทุกคนแต่น้องเก็บบ่ค่อยมากนะสิถ่ายเบิ่งว่ามีแนวอยู่แนวกินเท่านี้ ไก่ป่าบ่นี้นะ มาเด้อจะเป็นอะไรทุกคนจะมาเพิ่นขายมาเทะเลนะ ปกติสิส่งอันถ้าบุญส่งเฮินได้มาเลยสิหลาย เท่าไหร่นี่นะ มา5,000ทุกคน หลายเติบได้ อันพักอันนี้เด้ซะ พักพี่ละก่อนนี่นะพักกูด มัน5,000บ่ นี่เอาสองมัด ผักกูดแซ่บๆทุกคนเลยกินแล้วก็เอาผักกูดสองมัดแล้วก็มาเดือ บ้านมาโซนนี้ก็เห็นในนั้นทุกคนเลย เป็นงูด้วยเนี่ย <laughs> งูอีล่าข้างเหลืองบ่ ต้นเท่าเลยนี่นะเอ้ย อ๋ออันละ10,000 10,000ทุกคน อันนี้กล่องเท่าเลยก่อนไหมคะ
5,000
กล่อง5,000มาโทรผู้ทุกคนเป็นตาแซ่บให้กับผักเนาะเนาะ
5,000
มีแต่มะพอดีกิน
ตักละมึงนี่นะละมึงมือละมึง
อันนี้ผักเนาะ เอามันโทรผู้กล่องหนึ่งเอากล่องเลิกพอ
กองเลยก็ได้บ่
เอากล่องเลิกกล่องนี้อ่ะ
ตอนนี้บ้าง
แมน นี่ใครดีใครหมานเด้อ มีบ้างข้าวหลาม บ้างข้าวหลามมันบ้างเท่าไหร่ไหม ข้าวกล้ำมันข้าวเขา พอที่ถือว่า บางข้าวหลามก็มีทุกคน หากเห็นเจ้าเดียวแต่เพราะว่า เรานี่นะมีแต่แนวกินส่วนหลายเพิ่นสิขายตามงานบุญหลายบางข้าวหลามมีมา25แล้วก็มาเอ้ยมา20,000แล้วก็มา15,000เลยทุกคน อีพอเพิ่น ถือเขินเพิ่นน้องเก ถืออยู่ดีๆเมื่อกี้เพิ่นว่ามาพอสิถือว่าซั่น นี่บริเวณตลาด ขอบเขตตลาดมันก็เยอะบางๆเลยทุกคน7 โมงย่างได้ ตาก็ซีดๆหน้าก็ซีดๆตื่นนอนแล้วก็มากินข้าวแล้วก็มาทุกคน หัวผักบัวน้อยแต่ว่าอันนี้ บ่ทันได้หัวผักปูทุกคน
บัวนี่แหละกำลังเขาฮิตกันอยู่นี่นะ
เครื่องโล25,000เป็นมัดเป็นมัดทุกคนมาขาย
อันนี้ไม่ได้ถือได้ลูกล้านป้ายเพลงบัวกองเนาะอันนี้นะ มันเป็นธรรมดาได้นี่นะ
นี่ทุกคน น้องเก่งยังไม่ทันได้หัวผักโบปูทุกคนนะ โอ้ยแม่มันจะได้อยู่บ่แบบนี้ หัวผักโบแดง โล50,000
คนในบอกงามมาเรื่องอะไร
แพงอยู่เลยทุกคนเพิ่งของ
ขายบอก
บ่ได้เฮาขายตอนนั้นสนิเดียว
นั่นแหละเออจะได้หัวคน
แบบราคาถูกๆทุกคน
โอ้ยโก้เคยเข้ากล้องเนี่ยมันก็คือแล้วพอดีได้
กองนะ
เออมาพี่น้องเข้ามาไปมาเข้ากล้องเนี่ยมา มึงมาเข้ากล้องนี่เจ้ามาดิ
เลิกเอาเท่านั้น
เออตามใจตามมัก
ก็ได้
มักไผมักมัน มักบ่คือกัน
พอมาเลิกนะบ่
เอาเรื่องเอาไหม
มาส่งนะครับจะเลิก
พอบังห้าว เอาเลิกไปปูนะพอเฮ็ดเอาตัวมันอันนั้นนั่นเลย ฮะ เลิกโอ้โหมันอันนี้เยอะนั่นเลย
แหล้วน้อยก็มาปักกันโคแดงเนาะ ตอนนี้ออกแล้วเฮ้ย
อันนี้
ออกแล้วออกแล้วโล50เอา
เอ๊ะโลนึงนะมัน
หมู่ไปเดินมันก็หลาย
ເອົາເລີຍນະ ວ່າແລ້ວ
ว่าแล้ว
3 โล
8 เดือนมันยังมากลับมาคืน
จุกน้อยๆ นี่ เฮาขายเนาะ อัน
เคิ่งโลให้นะ เคิ่งโล
นี่ขายได้เนาะนี่
ขายบักหลาย ราคาน้อย
โอ้ย คันของผู้เจ้านะ เลิกกับหมู่ต่อก็หลุดบึ้ยแล้ว บ่ได้อันนั้นได้
โอ้ มันบ่ได้ 10 20 หน้า
โอ้ เป็นกระเป๋า
สามกระเป๋า
มันมาขายกล่อง 10,000 เนาะ หลาย
ๆ หมู่ก็หลายได้ไปซื้อ
ได้ละ ได้ละ
ย่าแหละ เอากระต่อ
เงินน้อย อุ้ย ว่า 25,000 นะ
นี่ตัวนี้นี่
โอ้ย
50
ขอโทษเลย
ปูแดงนี่
ปูแดงน้อยเฮานี่บ่ แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นบ่ บ่ บ่ แม่นนะ
บ่ บ่แม่น บ่แม่น
มันแบบโพแดง แม่นแบบโพแดง โพแดงนะ
โล โลเนาะ
เออ เห็นไหม โล 50
เอาเคิ่งโล
เอาเคิ่งโลก่อน
เอาเคิ่งโล กิน
สามกระเป๋า ขายได้
โอ้โห โอ้โห ผักโบละ
3 โล
ปูแบงบ่นี่นะ หรือผักโบธรรมดา
แบงบ่
พันก็ขายบ่
25 เคิ่งโล
เคิ่งโลกับโลหนึ่ง
วันนี้สิพากันกลับแล้วทุกคน เลาะตลาดก็ได้สองสามอย่างเลย ได้มาบอกมาโบ ซื้อเมือไว้
ก็ได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ อยู่แนวกิน เดี๋ยวกลับเมือบ้านไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนกันต่อเลยจ้า